เฮียนิ่งๆยังมาถึก คารากา คุยเอ้ยยิงมาถึกเฮ้ย แกเด็ไปมแตก เฮ้ย ว้าวเกือบไปแล้ว สองตัวงั้นเลยแป๊บหนึ่งฟังเสียงก่อน เดินดังเลยวะ เดินดังนะน้อง ตัวนึงเงียบกิ๊บ เงียบมาก เงียบเกินไปเปล่า เฮ้ย เอา มันแหลกเลย ทำไมมันดูแหลกๆวะตะกี้น่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวเจ็บเจ็บ กระตาเพิง <laughs> ขตุ้ม นี่แหละตะกูอุจิวะน่ะ ดีนะไม่ใช่เนตรวงแหวนน่ะปัญญาอ่อนอีกแล้วกู มาแน่แม่จ๋าอ้อมมาแน่ ยัง ยิงถือไปเลยเปลี่ยนปืนเลยกลัวกลัวยิงไม่โดน หนึ่ง สอง หรือไปหนึ่ง เคลียร์เปิดเปิดแล้วมะ ไปเลยครับ โต เอ่อ ไม่มี ไม่มี เอาล่ะ กระถาเพิงกระตุ้ม อ้าวเจ็บเจ็บเจ็บ ไว้ปะล่ะ เออ เอาสิครับสองหนึ่งไม่ถือว่าหลุม ของซัมนี่ ไหนวะเออถ่ายอยู่ใส่ได้ โอ้ฉันเจอแล้ว เฮียนิ่งๆยังมาถึก คารากา เอาดีๆ สิบสี่วิอู้ประทัดต้องผ่าต้องผ่า แกกู ก็มาสิ อะไรวะนี่นิ่งยิงไม่โดน เหี้ย ยิงยังงี้เกิน ยิงยังงี้ โอ้ย เคลียร์เคลียร์ไม่มีใครเลยไม่มีโค คุยเอ้ยยิงไปถึงเฮ้ย โอ้ยตีมือแตกยิงพี่โอ้ my god โอ้โห มันหลอนเลยเลยยิงไปถึงตาน่ะหลอนเลย ตัวตัวเดิมด้วยนะ โอ้ my god บับไปเปิดเอง ไป ฝากด้วยบอมเดี๋ยวพี่เปิดเองน้องตามมา ขาวขาวเออ ยิงไม่ตายอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เอานี่กันยิงกันมาตายเอา ไอ้เออ โอ้โอ้ขาวขาวขาวจริง ใครแฟดวะ ศูนย์ละคือ เอ เค ไปเลยมันจบจบวะมันจะปะโถกเลย มันยิงไม่โดนได้ไงวะ เป็นศูนย์ อืมไม่มี เฮ้ยแปลกๆละทำไมทีม เอป่าวะ เอ๊ะว่าแปลกๆแล้วว่ะ ทีมเราเราแปลกๆแล้ว แหกแน่นอนเลยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป้า โอ้โห ยิงเป็นนกอ่ะ มันวิ่งยิงเป็นนกเลยอ่ะ โอ้ยสบาย ชนะแล้ว <laughs> ไปซะไป โอเคจะสิบได้จะได้อยากได้ โอเค กูซื้อ เอ เค มาอย่างดีไม่ได้ยิงเพราะมึงเลยมึงยิงคนเดียวเลยไม่แบ่งคนอื่นเออ เอาแหลกแหลกแหลก อยู่ดีก็แหลก มาแน่ ถ้าแม่ไม่ว่า หนึ่ง เดินไปดูอะไรเลยนะหนุ่ม ไม่คิดกลัวนะเดินมาเนี่ย เปิดแล้วก็เปิดจังวะ เฮ้ย ซองเบิงอยู่เด้อ แล้วมาซองเบิง เออ แนมพัง โอ้โหมันยืนอยู่นี่สองตัว ไอ้ยาฮากะ หันหลังก็แท้น่าจะตายกับว่าตาย มันยิงยากจังวะตัวหันหลังนี่ มันยังโมมาเลยเฮ้ย อย่ารู้ดีนะสุดหล่อปูนยังไม่พร้อมก่อเลยนะ หลังมาเลย โอเคหลังตัดไปแล้ว ไป A เบิดปะ มันน่าจะไป A หมดนะ ใช่ปะ เอาให้ชัวร์ B น่าจะเคลียร์นะ น่าโยกไป A ไปแล้วมั้ง มีไหม เฮ้ย ไม่มีเคลียร์ B เคลียร์ ก็มา วัดปะล่ะ โอ้โหเว้ย พอลองอย่างเดียวจะแลนยิงกันแล้วกันละ ยิงยาก แปดนัดเขามีแปดนัด แน่นอน โอ้โหยิงพลาดด้วยชุดแรกยิงพลาดดีนะมันไม่หันมาสวนน่ะ โห เธอมันเป็นอะไรมือน่ะ โอ้โหยิงพลาดเฉย เรื่องง่ายๆทำไมยากนะกูนี่ มันเป็นยังไงที่บันนี่นี่ แป๊บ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  อีห่าวแท้ล่ะ โบเจ็บแน่ๆอีกเอาอีกอันหนึ่งไปละเออ เอาโบมีเพื่อนเลยตรงนี้นะ เธอ เก็บมาช้าไป คิดว่ามีเพื่อนซะอีก